สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก pdamobiz.com วันนี้พามาชมการ Unboxing แกะกล่องสมาร์ทโฟนแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ ก็คือ Nextbit นะครับในรุ่น Robin ตัว Nextbit นะครับมีจุดเด่นในเรื่องของนวัตกรรม Cloud First นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับอาจจะไม่ลงลึกรายละเอียดละกันนะครับ อยาก พามาชมในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมจะทำเป็นรีวิวนะครับบทความภาพนิ่งแล้วลงรายละเอียด detail พวกนี้ละกันนะครับ จะได้ คลิปไม่ยาวเกินไปนะฮะตัว Nextbit นะครับในรุ่น Robin ที่ผมได้รับมานะครับ ก็packaging จะเป็นแบบนี้ที่เห็นสีขาวๆตรงนี้คือไม่ใช่มันเปื้อนนะครับ แต่ว่าเขาออกแบบให้เป็นรูปของท้องฟ้านะครับ ตามคอนเซปต์ที่ว่า มีจุดเด่นในเรื่อง cloud นั่นเองนะฮะ ด้านหลังกล่องก็จะเหมือนกันนะครับ แนวนี้ออกแบบได้สวยงามนะฮะ การทำ packaging นี่คือเรียบๆเลย เปิดกล่องออกมานะครับนะฮะหน้าตาเขาประมาณนี้นะฮะเปิดกล่องออกมาก็จะเจอตัว Nextbit นะครับในรุ่น Robin นะฮะแล้วก็สายชาร์จตัวนี้เป็นสาย USB Type C นะครับ ต้องบอกว่าตัวสมาร์ทโฟนนะครับแบรนด์ Nextbit นะครับก็ค่อนข้างที่จะอินดี้นิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวว่ามันจะอินดี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังภายหลังนะครับ ตัวนี้มีการพิมพ์บอกไว้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะดู ตลกนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่บอกเขาอินดี้นะครับ ก็เขาจะพิมพ์ไว้ให้ดูตลกตลกนะครับนี่คือเป็นเขาจะบอกว่า this is a speaker นะครับ ด้านบนคือมันมาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอนั่นเองนะครับ ด้านล่างเขาก็เลยจะพิมพ์บอกไว้ว่า this is a speaker 2 นะครับ not a home button คือมันไม่ใช่ปุ่ม home นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพิมพ์ให้ดูตลกตลกนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะคือเป็นสมาร์ทโฟนค่อนข้างอินดี้นิดหนึ่งนะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ให้อะไรมาบ้างนะฮะ ก็จะมี สายชาร์จนะครับตัวนี้นะฮะเป็นUSB Type C นะครับเป็นพอร์ตของอนาคตนั่นเองนะฮะหลาย ๆ แบรนด์ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ Type C หมดแล้วนะครับนะฮะ ตัว USB ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเป็นสายแบนด้วยนะฮะดีเลยนะครับทำให้สายมันไม่พันกันง่ายนะครับ แล้วก็จัดเก็บพกพาสะดวกนะฮะ ก็จะมีเข็มจิ้มตัดสินมาให้ด้วยนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะฮะออกแบบสวยงาม คือดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าค่ายนี้เขา ได้รางวัลด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไร นะฮะมีเป็น คู่มืออะไรก็ไม่มีนะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้แค่แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จจะไม่มีนะครับ แล้วก็หูฟังก็ไม่มีนะฮะแต่ว่าชุดที่ขาย จริงนะครับ หรือว่าที่ผมรู้มาก็คือในงาน Thailand Mobile Expo ในช่วงปลายเดือนนี้คือมันจะมีชุดที่bundle ในส่วนของอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวที่เป็น Quick Charge แล้วก็มีฟิล์มกันรอย น่าจะเป็นกระจกกันรอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเคสมาให้ด้วยนะครับ แต่ตัวที่ได้มารีวิวนี่น่าจะไม่ใช่ full set นะฮะ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ตัวเครื่องกันเลยนะฮะ ตัวที่ผมได้รับมานะครับจะเป็นสีมิ้นท์นะฮะ นะครับ แล้วก็โทนสีของเขาเนี่ยจะเป็นโทนพาสเทลนะครับ เหมาะกับสาวๆมากๆเลยนะฮะ สีออกหวานๆใสๆนิดนึงนะฮะ เป็นสีมิ้นท์ที่มาในสไตล์พาสเทลนะครับ ด้านข้างจะเป็นสีขาวนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวเช่นกันนะครับ ดีไซน์นี่คือมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ คือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือจะใช้ รูปทรงเรขาคณิตนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม 2 อย่างมาประสานเข้าด้วยกันนะฮะ ก็คือตัวเครื่องอ่ะจะเน้นความเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัด ด้วยวงกลมนะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยลำโพงคู่สเตอริโอของเขาเนี่ยก็จะเป็นวงกลมนะครับ อยู่ด้านบนด้านล่างนะฮะ แล้วก็กล้อง ในส่วนของชุดเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะทำเป็นวงกลมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูผ่านๆจะเหมือนว่ามันเป็น เหมือนเป็นกล้องคู่นะครับ จริงๆไม่ใช่นะฮะก็คือเป็นกล้องเดี่ยวนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะฮะตรงปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาใช้ เป็นวงกลมเหมือนกันนะครับ แยกออกจากกันนะฮะ มาดูกันต่อที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็ ไมค์สนทนานะครับ ข้างๆไมค์เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของไฟแจ้งเตือนนะครับ LED notification จะอยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับด้าน ขวามือของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องถาดซิมนะฮะใช้งานได้ซิมเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่2ซิมนะฮะแล้วก็ไม่รองรับหน่วยความจำภายนอก micro SD card นะครับ ก็เป็นถาดซิมรองรับ nano SIM แต่ข้อดีคือรองรับ เครือข่ายเกือบทุกแบรนด์เลยนะครับ คือเอาไปใช้งานได้เกือบทั่วโลกอ่ะนะฮะพูดง่ายๆก็คือจะสไตล์เดียว กับทาง iPhone นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่ว่าใช้ในไทยได้อย่างเดียวนะครับ ใช้ได้ในหลาย ๆ ประเทศเลย เพราะว่ามันครอบคลุมมาก ๆ เลยนะครับ สำหรับด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะฮะก็จะมี ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ นะครับ แล้วก็ ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะฮะ ก็ตามที่เห็นครับดีไซน์ของเขานี่คือเน้นความเป็นเหลี่ยมนะฮะคือหยิบออกมานี่คือรู้เลยว่านี่คือ Nextbit นะฮะ เน้นความเป็นเหลี่ยมสันนะครับแต่ว่าตัดองค์ประกอบเนี่ยจะใช้วงกลมนะครับใช้วงกลมช่วยนะครับให้เกิดความสมดุล นั่นเองนะครับ ตัว ด้านหลังกันต่อนะฮะตัวกล้องหน้านะครับที่ผมไม่ได้บอกไปคือกล้องหน้ามาพร้อมกับความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับตัวกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับใช้ เซนเซอร์ของ ค่ายซัมซุงนะครับมีแฟลช dual tone มาให้ใช้งานด้วย 1 ดวงตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นโลโก้รูปก้อนเมฆนะครับก็ เป็นคอนเซปต์ของเขาครับคือมันเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นในเรื่องของคลาวด์นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะอินดี้หนึ่งนะครับเป็นกิมมิคนะครับเป็น gimmick feature ก็คือมี ไฟแจ้งเตือน LED notification จะอยู่ตรงนี้นะครับ4ดวงเวลาที่เราใช้งานในส่วนของการ สำรองข้อมูลนะครับหรือว่าใช้งานฟีเจอร์คลาวด์ของเขาเนี่ยไฟตรงนี้มันก็จะมีการกระพริบนะครับเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้มีการสำรองข้อมูลอยู่นะมีการใช้งาน Cloud Feature ของทางค่าย Nextbit อยู่นั่นเองนะฮะ โอเคครับด้านล่างก็จะมีชื่อแบรนด์นะฮะ Nextbit นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ภายนอกนะฮะแล้วก็สเปคนะครับสเปคเบื้องต้นเลยเดี๋ยวผมขอพูด สรุปนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชิปเซ็ตก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon นะครับ808นะฮะแล้วก็ ตัวนี้จะมี แรมมาให้ใช้งาน3 กิกนะครับ ROM 32 กิก ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD นะครับเป็นจอ IPS แล้วก็ตัวกระจกจะเป็นกระจกกันรอย Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน4 นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีทั้ง NFC นะครับมี Fingerprint ID Sensor นะฮะแล้วก็ จุดขายหลักอีกอย่างก็คือ มีระบบ Quick Charge มาให้ด้วย 2.0 นะครับแล้วก็ ตัว Cloud พื้นที่ Cloud อีก100 GB นะฮะตามที่บอกไปในตอนต้นนะครับ สำหรับ ตัวซอฟต์แวร์นะฮะจะมาพร้อมกับ Android 6.0 นะครับตั้งแต่แกะกล่องกันเลยส่วน UX UI เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์นะครับเป็นสไตล์ของทางค่าย Nextbit เองนะฮะ จริงๆแล้ว ทาง Developer ของเขาเนี่ยก็คือเป็นทีมที่เคยอยู่ในค่ายของ CyanogenMod นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักนะฮะ พวก ROM พวกเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ก็คือจะมีสไตล์ของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆมาดูที่กล้องกัน บ้างนะครับ ก็ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะฮะ หน้าตานะครับ interface ของกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะเรียบๆนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบโฟกัสแบบ PDAF ด้วยนะครับ แล้วก็ มี Manual Mode มาให้ใช้งานนะฮะตรงนี้นะครับ ในการ ขยายในส่วนของ Setting ต่างๆนะครับ เช่นเปิดแฟลชนะครับ ตั้งเวลาถ่ายปรับ HDR เปิด grid นะครับ หรือว่าการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีโหมด auto นะฮะแล้วก็เป็น manual นะครับ แล้วก็วิดีโอการตั้งค่านะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เน้นความเรียบง่ายสำหรับวิดีโอนะครับรองรับความละเอียดสูงสุด 4K นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคืออัดวิดีโอ 4K ได้นั่นเองนะฮะ นะครับ ก็โฟกัสไวฮะบันทึกไวนะครับ คุณภาพถือว่า ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เดี๋ยวในบทความภาพนิ่งก็คงจะได้รับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะฮะมาพร้อมกับระบบ Android 6.0 ตามที่บอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว UI เนี่ยจะคล้ายๆกับพวก ROM จีนนะครับ คือจะไม่มีหน้า App Drawer นะฮะ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ จุดเด่นก็อย่างที่บอกครับก็คือในเรื่องของ Cloud นะ เป็นพื้นที่นะครับสำรองข้อมูลออนไลน์นะฮะให้มาถึง 100 กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวยังไงผมคงไปลงรายละเอียด ในส่วนของบทความภาพนิ่งเต็มที่แล้วกันนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆให้ดูในภาพรวมของเขานะฮะ ตัวนี้มี 2 สีนะครับ มีสีดำน้ำเงินด้วยนะฮะ แต่ว่าสีเนี้ยสีมิ้นท์เนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้หญิงนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะฮะ ออกแบบได้ โดยส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่ามันก็ดูแปลกตาดีนะครับ คือได้ความเป็นเหลี่ยมสันแล้วก็ตัดด้วยวงกลมต่างๆนะฮะรายละเอียด detail ของเขานะฮะ ดูสวยงามลงตัว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ แกะกล่องแบบด่วนๆให้ดูฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวในส่วนของการใช้งานต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกให้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง full review ที่จะจัดเต็มในทุกเรื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ